สวัสดีเช้าวันแรกที่ฟิลิปปินส์นะครับ ขออนุญาตแต่งตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ที่ฟิลิปปินส์จะเป็นยังไง เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไป เดินชมบรรยากาศรอบๆของที่นี่ก่อนครับ
ก็ ภายใน โมริโตแห่งนี้นะครับ ก็มี ศูนย์บริการต่างๆ มากมายเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารนะครับ ก็ เป็นศูนย์การค้าพื้นที่ให้เช่านะครับ แล้วก็มีธนาคารต่างๆ ก็ตัวอย่างของ ร้านอาหารที่นี่ก็ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเฮาส์ เป็นสตาร์บัค เป็นโอมากาเสะนะครับ ก็มีด้วยนะครับมันกันที่เจอรี่แบร์ครับ เจอรี่แบร์ก็เป็นแบรนด์ไก่ทอด ขึ้นชื่อของชาวฟิลิปปินส์ที่เขาภาคภูมิใจนะครับ ถ้าบ้านเราก็เทียบกับ KFC นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ ฝากท้องกันที่นี่ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ ก็ผมพาทุกคนเดินดูซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ คร่าวๆนะครับ ก็คล้ายๆกับที่ประเทศไทยเลยครับ มีแบรนด์หลายแบรนด์ที่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นซ้ายมือเรานะครับ เป็น วัตสันครับ ก็ มีเหมือนกันที่บ้านเรา ก็สำหรับวันนี้นะครับสิ้นสุดภารกิจการทำงานของเราแล้ว